เด็กหญิง นิยาย
ล่าแค้นฉบับนางมาร บทที่ 48 ท่านอาทั้งสอง หลานเหลือเวลาไม่มากแล้ว ก่อนตาย หลานมีความปรารถนาสุดท้าย หวังว่าท่านอาทั้งสองจะช่วยให้สมปรารถนา ยามคำพูดนี้หลุดออกมา เสียงร่ำไห้ปานขาดใจของคนเป็นแม่ ที่กำลังจะสูญเสียบุตรชายเพียงคนเดียวในไม่ช้าก็ดังขึ้น เซี่ยเมี่ยวผิงซบหน้า ร้องไห้กับอกสามี กลางอกปวดร้าว เหมือนมีคนเอามีดมากระหน่ำแทง บุตรชายที่นางรักและภูมิใจไฉนจึงอายุสั้นเช่นนี้ หลิวหย่งหลินเหลือบมองสองสามีภรรยาตระกูลซ่ง ดวงตาโศกเศร้าหม่นหมอง ฉายความรู้สึกผิดที่ซ่งเทียนเหิงต้องมีสภาพเช่นนี้ สาเหตุล้วนมาจากบุตรสาวของเขา รักคนผิด ชีวิตพังพินาศ ซ่งเทียนเหิงไม่ยอมพักรักษาตัว เร่งรุดยกทัพกลับเมืองหลวง เพราะต้องการช่วยเหลือหลิวหมิงยวน ต่อสู้แลกชีวิตกับอู่ซั่วหยาง เพราะต้องการแก้แค้นให้หลิวหมิงยวน เขาอยากให้ทั้งสองคนเปิดปากด่าทอ กล่าวโทษ ถามหาความรับผิดชอบจากตระกูลหลิว ทว่าตั้งแต่ต้นจนจบกลับไม่ได้ยินแม้ครึ่งคำ ซ่งตงหยาง ทางหนึ่งปลอบภรรยา อีกทางประสานสายตากับหลิวหย่งหลิน ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้ สองบุรุษวัยกลางคน ดูแก่ชราลงไปนับ10 ปี จอนผมทั้งสองข้าง มีสีดอกเลาแซมประปราย ดวงตาโศกเศร้าเสียใจของซ่งตงหยาง ไม่มีแววตำหนิติเตียน หรือโกรธเคืองอันใด ทั้งหมดเป็นสิ่งที่บุตรชายเขาเลือก จึงไม่มีเหตุผลให้โทษผู้อื่น จะโทษก็ต้องโทษตัวเขาที่ไม่ตักเตือนบุตรชาย ปล่อยอีกฝ่ายถลำลึก ยินดีตายเพื่อคนรัก แต่ไม่ยอมให้นางต้องแบกรับความไม่เป็นธรรม บุรุษตระกูลซ่งยึดมั่นในรัก หากเปลี่ยนเป็นเขาก็คงเลือกเดินทางเดียวกับบุตรชาย เขาส่ายศีรษะพลางทอดถอนใจ พาให้บรรยากาศภายในห้องโถงหดหู่ลงยิ่งกว่าเดิม หลิวหย่งหลินถอนสายตากลับด้วยความละอายใจต่อบุรุษที่ตนเองนับถือไม่ต่างจากพี่ชาย ส่งภรรยาให้สาวใช้ประคอง จากนั้นเข้าไปพยุงซ่งเทียนเหิงให้ลุกขึ้น เทียนเหิง เจ้ายังหนุ่มแน่น อนาคตรุ่งโรจน์ สามารถนำพาวงตระกูลไปได้อีกไกล พูดเรื่องตายอะไรกัน ขอเพียงเจ้ายอมพักรักษาตัว อาเชื่อว่าอีกไม่นาน เจ้าจะต้องหายดีแน่ ริมฝีปากซ่งเทียนเหิงระบายยิ้ม ข่มกั้นความเจ็บปวดที่กัดกินไปทั่วร่าง ราวมีแมลงนับพันนับหมื่น โดยเฉพาะบาดแผลฉกรรจ์บริเวณหน้าท้องที่เพิ่งได้มาจากการต่อสู้กับอู่ซั่วหยาง กล่าวเสียงอ่อนแรง ร่างกายหลาน หลานย่อมทราบดี ที่ยืนหยัดอยู่ได้จนถึงป่านนี้ เป็นเพราะวิชาแพทย์อันล้ำเลิศของเจิ้งเหวินเสียน ชายหนุ่มเว้นจังหวะพักหายใจ ท่านอา น้องไม่อยู่แล้ว นางลงไปปรโลกคนเดียว ต้องหวาดกลัวมากเป็นแน่ หลานจะไปอยู่เป็นเพื่อนนาง ปกป้องดูแลนางเฉกที่ผ่านมา คำขอสุดท้ายของหลาน คือต้องการแต่งน้องเป็นภรรยา ใช้ฐานะสามี ไม่ใช่พี่ชายอยู่เคียงข้างนาง หวังว่าท่านอาจะช่วยส่งเสริม นี่ หลิวหย่งหลินพูดไม่ออก ลำคอตีบตัน อัดแน่นไปด้วยก้อนน้ำตาที่พยายามกั้นไม่ให้ไหล ในยามที่ภรรยาท้อแท้สิ้นหวังกับการจากไปของบุตรสาว เขาที่เป็นเสาหลักเพียงหนึ่งเดียวของนาง จะแสดงความอ่อนแอออกมาได้อย่างไร ไม่ใช่ไม่เสียใจที่บุตรสาวจากไป แต่จำต้องเข้มแข็งเพื่อคนที่ยังมีชีวิตอยู่ บรรดาข้ารับใช้ที่อยู่ในห้องโถง พากันก้มหน้า ไม่นานก็มีเสียงสะอื้นให้ พากันหลั่งน้ำตาให้กับความรักที่กระทั่งความตายก็มิอาจพรากจาก จิตใจหดหู่ยากบรรยาย เวลาผ่านไปเนิ่นนาน หลิวหยงหลินยังคงพูดไม่ออก ดวงตาแดงก่ำ หลุบมองของในมือซ่งเทียนเหิง พบว่าเป็นผ้าสีแดงพับอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ครั้นพินิจพิจารณาจนแน่ใจว่าคืออะไร น้ำตาคนเป็นพ่อสุดจะกั้น ต้องปล่อยให้มันไหลรินออกมา หัวใจบีบรัดรุนแรง หายใจอย่างยากลำบาก ชายวัยกลางคน สูดลมหายใจลึกยาว ปาดน้ำตาอย่างลวกๆ รอจนจิตใจกลับมาสงบถึงค่อยเอ่ย เทียนเหิง เรื่องอื่นเจ้าฉลาดหลักแหลมเป็นที่หนึ่ง ไฉนเรื่องรักถึงโง่งมนัก หยวนเอ๋อเหยียบย่ำทำร้ายจิตใจเจ้า ด้วยการแต่งให้ผู้อื่น มองข้ามความปรารถนาดีของเจ้า เจ้าควรโกรธแค้นนาง โกรธเคืองนาง ชิงชังนาง ไม่ใช่อยากแต่งนางเป็นภรรยากล่าวจบมองไปทางซ่งตงหยางกับเซี่ยเมี่ยวผิง ประกายสับสนไม่เข้าใจว่าผ่านดวงตา เหตุใดทั้งสองจึงไม่มีทีท่าจะห้ามปรามบุตรชายของพวกเขากำลังจะแต่งสตรีที่เป็นต้นเหตุให้ตระกูลซ่งสิ้นไร้ทายาทอยู่นะ ความละอายใจ ความรู้สึกผิด ส่งผลให้หลิวหยงหลินมิอาจตอบรับคำขอนี้ได้ ตระกูลหลิวทำให้ตระกูลซ่งเดือดร้อนมากพอแล้ว เขาจะเห็นแก่ตัวด้วยการจับบุตรสาวที่ผ่านการแต่งงานกับชายอื่นไปแล้ว มายัดเยียดให้ตระกูลซ่งได้อย่างไร เทียนเหิง หยวนเอ๋อไร้วาสนา ไม่คู่ควรเป็นสะใภ้ตระกูลซ่ง เจ้าเก็บชุดแต่งงานนี้ไว้ให้สตรีที่คู่ควรเถิดอาขอบใจที่เจ้าช่วยสับเปลี่ยนตัวอากับอาหญิงออกจากคุกหลวง ทำให้ตระกูลหลิวรอดพ้นจากการล่มสลาย แต่คำขอของเจ้าอาตกลงไม่ได้จริงๆ ลำพังสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ อาก็สู้หน้าบิดามารดาเจ้าไม่ได้แล้ว แววตาซ่งเทียนเหิงมีความดื้อรั้น นิสัยเขาแต่ไหนแต่ไรไม่ใช่คนประเภทยอมแพ้อะไรง่ายๆ โอกาสสุดท้ายนี้ไม่ว่าอย่างไรต้องคว้ามาให้ได้ ยามอยู่ไม่ได้ครองคู่ทว่ายามตายขอนอนร่วมโลง ท่านอาไม่ได้ทำอะไรผิด เหตุใดต้องไม่กล้าเผชิญหน้ากับบิดามารดาของหลาน ในใจท่านอากังวลเรื่องใด มีหรือที่หลานจะไม่รู้ ทุกอย่างที่หลานทำเพื่อยวนเอ๋อเป็นสิ่งที่หลานตัดสินใจเองทั้งหมด ไม่มีผู้ใดบังคับหลาน ความรักที่หลานมอบให้ยวนเอ๋ออดีต ปัจจุบัน รวมถึงวันข้างหน้า หลานมีเพียง3 คำ ใบหน้าซีดขาวเคร่งขรึมจริงจัง น้ำเสียงที่เอ่ยก็หนักแน่นมั่นคง 3 คำนี้เรียกได้ว่าเค้นมาจากเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายแล้ว ไม่เสียใจ หลิวหยงหลินประสานสายตากับซ่งเทียนเหิง ฉับพลันเกิดอยากหัวเราะให้กับความโง่เขลาของบุตรสาวเสียอย่างนั้น ยวนเอ๋อหนอยวนเอ๋อ เจ้ารู้หรือไม่ว่าตนเองพลาดอะไรไป บุรุษดีงามอย่างซ่งเทียนเหิง ส่องโคมหาทั่วแผ่นดินแคว้นอู เกรงว่าจะไม่มีอีกแล้ว น่าเสียดาย ช่างน่าเสียดายจริงๆ วาสนาดีงามถูกทำลาย เพราะความโง่งมเพียงชั่ววูบ หากย้อนเวลากลับไปได้ เขายินดีเป็นบิดาใจร้าย จับบุตรสาวที่ไม่รู้จักแยกแยะชั่วดีของตน ยัดใส่เกี้ยวเจ้าสาว แต่งเข้าจวนซ่องโห ช่วงแรกนางอาจจะขุ่นข้องหมองใจ รอเวลาผ่านไปสักพัก เขาเชื่อว่านางจะรู้สึกถึงความสุขของการมีสามีที่ดี เสียงถอนหายใจหนักหน่วงดังขึ้นคราหนึ่ง ขณะกำลังลังเล ไม่รู้ควรทำเช่นไร มือข้างหนึ่งได้ตบลงมาที่บ่าของเขา หลิวหยงหลินหันไปมอง พบว่าเป็นบิดาซ่งเทียนเหิง พี่ตงหยาง ใบหน้าซ่งตงหยางเรียบเฉยยากคาดเดาความคิด หยงหลิน เราสองคนคบหากันเป็นสหายมาเนิ่นนาน เจ้าเป็นพ่อคน ข้าเองก็เป็นพ่อคน เจ้าปรารถนาให้ลูกมีความสุข ข้าเองก็ปรารถนาให้ลูกมีความสุขเช่นกัน ยิ่งเป็นความสุขครั้งสุดท้าย ข้าในฐานะบิดาย่อมต้องทุ่มเทสุดกำลังให้เขาได้สมหวัง เดิมอยากให้พวกเราสองตระกูลเกี่ยวดองกันนานแล้ว เป็นเหิงเอ๋อที่ไร้สามารถมิอาจเอาชนะใจหยวนเอ๋อได้ ปล่อยนางหลุดลอยแต่งให้ผู้อื่น ทำให้ตระกูลซ่งพลาดโอกาสได้รับสะใภ้เข้าบ้าน บัดนี้โอกาสมาถึงแล้ว ข้ากับฮูหยินไม่มีอะไรขัดข้อง แม้วาสนาของพวกเขาจะบางเบา แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลย ยงลิ้น ข้าขอใช้ฐานะบิดา สู่ขอบุตรสาวเจ้าให้บุตรชายข้า หลิวหยงหลินอึ้งงัน ชั่วขณะหนึ่งถึงกับวางตัวไม่ถูก ซ่งตงหยางจึงกล่าวต่อ เจ้าอย่าได้กล่าวโทษตนเอง ต่อให้ไม่มียวนเอ๋อการต่อสู้ระหว่างเหิงเอ๋อกับชินอ๋องก็เป็นเรื่องที่ยากหลีกเลี่ยง ฝ่ายตรงข้ามก่อกบฏ ส่วนพวกเราคือขุนนางภักดี
หลิวหยงหลินส่ายหน้าไม่เห็นด้วย
เทียนเหิงเป็นคนสุขุมรอบคอบ จัดการปัญหาทุกอย่างด้วยความเยือกเย็น หากไม่ใช่เพราะยวนเอ๋อมีหรือที่เขาจะใจร้อนวู่วาม จนตกอยู่ในสภาพนี้
ซ่งตงหยางบีบไหล่หลิวหยงหลิน สายตาเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น ไม่แพ้บุตรชาย กลิ่นอายน่าครั่นคร้าม ทำให้ผู้คนต้องยอมสยบ
เราสองคนต่างเป็นบุรุษยึดมั่นในรัก ถ้าเปลี่ยนยวนเอ๋อเป็นฮูหยินทั้งสอง ข้าเชื่อว่าเราสองคนคงทำเช่นเดียวกันกับเขา
มือข้างหนึ่งยกขึ้น ลูบปลายคาง ขณะมองประเมินบุรุษที่ตนรักเอ็นดู เสมือนน้องชายแท้ๆ
ดูแล้วเจ้ายังไม่แก่ถึงขั้นผมขาวทั่วศีรษะ ใหญ่ต้องคิดมาก ทั้งที่เหิงเอ๋อยืนยันหนักแน่นว่าไม่เสียใจ หรือเจ้าไม่อยากเกี่ยวดองเป็นญาติกับตระกูลข้า ถึงหาเรื่องบอกปัดไม่ยอมตกปากรับคำ
หลิวหยงหลินได้แต่ไร้วาจาจะเอ่ย ท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้าเสียใจ จิตใจผู้คนจมดิ่งลงสู่ห้วงทุกข์ ในที่สุดก็มีกลิ่นอายมงคลให้ได้สัมผัส งานแต่งงานถูกจัดอย่างเร่งรีบ ไม่มี3หนังสือ6พิธีการ ไม่มีการประดับประดาบ้านเรือนด้วยผ้าแดง ไม่มีการคำนับฟ้าดิน มีเพียงเทียนแดงมงคลคู่หนึ่ง ตั้งอยู่บนโต๊ะเซ่นไหว้ศพ เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวมชุดแต่งงาน นอนอยู่ด้วยกันในโลงศพ ซึ่งจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับสองคน ผู้คนทยอยออกไปกันหมดแล้ว ห้องโถงใหญ่จึงเงียบงันไร้ซุ้มเสียง แสงจากปลายเทียนส่องสว่างราวเวลากลางวัน กลบความวิเวกวังเวงน่าหวาดกลัว ซ่งเทียนเหิงหยิบกล่องไม้ใบเล็ก ออกมาจากอกเสื้อนำไปวางไว้ใต้มือหลิวหมิงยวนที่ประสานกันอยู่บริเวณหน้าท้อง จากนั้นทาบทับฝ่ามือบนหลังมือของนาง
นี่คือสิ่งที่ข้าทวงคืน มาจากเจ้าขันทีเฒ่าแซ่ซุน เป็นดวงตาอันงดงาม ราวดวงดาวบนฟากฟ้าของเจ้า พกมันไว้ ชาติหน้าเจ้าจะได้ไม่ดวงตามืดบอดอีก พบเจอคนชั่วก็ขอให้มองออกอย่างทะลุปรุโปร่ง อย่าได้หลงกลลวง นำพาชีวิตเข้าสู่โศกนาฏกรรมเฉกเช่นชาตินี้อีก
ซ่งเทียนเหิงขยับตัวเนิบช้า ภายใต้การจัดการของมารดานางกับมารดาเขา ต่อให้สภาพหลิวหมิงหยวนไม่เหมือนคนปกติ แต่ก็นับว่ามีเค้าโครงความงามให้เห็นอยู่บ้าง
หยวนหยวน เจ้าจำคำเรียกหานี้ของข้าได้หรือไม่ ยามนั้นข้าขโมยจุมพิษแรกของเจ้า เป่าประกาศต้องการแต่งเจ้าเป็นภรรยา เจ้าโมโหเกรี้ยวกราดวิ่งทุบตีข้า ถือมีดจะแทงข้า จากนั้นก็ไม่ยอมพบหน้าข้าอีก1 ปีให้หลัง เพื่อพิสูจน์ตนเอง ให้บิดาเจ้าเห็นว่าข้าสามารถดูแลปกป้องเจ้าได้ ข้าจึงไม่ลังเลที่จะอาสาเข้าร่วมกองทัพไปร่วมรบกับบิดาเจ้า ในใจตั้งมั่นหลังเสร็จศึกจะให้ทางบ้านทำเรื่องทาบทามมั่นหมาย รอเจ้าพ้นวัยปักปิ่นค่อยหารือเรื่องแต่งงาน พันไม่คิดหมื่นไม่คิด การศึกที่ชายแดนจะยืดเยื้อ กลับมาไม่เพียงไม่ได้ทาบทามสู่ขอ หัวใจเจ้ายังถูกบุรุษอื่นยึดครองไปอีก ต้องโทษข้าที่อ่อนด้อยประสบการณ์ หลงกลศัตรูจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องพักรักษาตัวอยู่นาน เป็นเหตุให้ทุกอย่างเกิดความล่าช้า สวรรค์นับว่าชิงชังข้าโดยแท้ หากข้าไม่ได้รับบาดเจ็บ หากข้ากลับมาก่อนเจ้าปักปิน หากข้าเอ่ยเรื่องมั่นหมายกับบิดาเจ้าตั้งแต่แรก บางทีข้าอาจไม่ต้องสูญเสียเจ้าไป
น้ำตาอุ่นร้อนไหลทะลักดวงตาสิ้นหวัง ซ่งเทียนเหิงซุกหน้ากับไหล่บอบบาง ขดตัวงอ ยามความเจ็บปวดพุ่งทะลุทะลวงหัวใจ ราวฝนธนูนับพันนับหมื่น
น่าเสียดาย ที่บนโลกนี้ไม่มีคำว่าหาก ไม่มีการย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตอีก มีเพียงต้องเดินต่อไปข้างหน้า หยวนหยวน ในที่สุดข้าก็รอจนได้แต่งเจ้าเป็นภรรยา ศพอู่ซั่วหยาง ข้าให้คนถลกหนัง ยัดฟางแขวนไว้บนกำแพงเมือง ส่วนขันทีเฒ่าแซ่ซุน ให้ห้าม้าแยกร่าง จากนั้นนำแต่ละชิ้นส่วนไปฝังยังทิศต่างๆของเมือง กลายเป็นศพไม่สมบูรณ์ อยู่เมืองผีอย่างคนพิกลพิการ
รอยยิ้มยินดีปรากฏบนใบหน้าไร้สีเลือด
การได้รักเจ้าเป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยนึกเสียใจ หยวนหยวน ข้ารักเจ้า รักเจ้าเพียงผู้เดียวไม่เปลี่ยนแปลง ชาตินี้ข้ากับเจ้าไร้วาสนา จับมือครองคู่กันจนแก่เฒ่า หากสวรรค์เมตตา ข้าขอใช้ความรักและความดีทั้งหมดในชีวิต แลกกับการได้ผูกวาสนา เป็นสามีภรรยากับเจ้าทุกชาติภพ
ทันใดนั้นเลือดลมภายในร่างพลันปั่นป่วนฤทธิ์ยาประคองเส้นชีพจรของเจิ้งเหวินเสียนค่อยๆหมดลงซ่งเทียนเหิงกระอักเลือดออกมาเปรอะเปื้อนหมอนบุปผาโลหิตเบ่งบานแทรกซึมเข้าชุดแต่งงานลมหายใจอ่อนระโหยโรยริน
หูหยิน ข้าเรียกเจ้าเช่นนี้ได้แล้วกระมัง ต่อให้เราสองคน ไม่ได้คำนับฟ้าดิน เพื่อให้ท่านรับรู้การเป็นสามีภรรยา ทว่าในใจของข้า หูหยินคือภรรยาเพียงหนึ่งเดียว ทุกภพทุกชาติ หัวใจข้าเป็นของเจ้า
ริมฝีปากซีดเซียว มีคราบเลือดเลอะมุมปาก ประทับจุมพิตอ่อนโยน เปลือกตาทั้งสองค่อยๆปิดลง ชั่วขณะที่ลมหายใจซ่งเทียนเหิงหลุดลอยออกจากร่าง เป็นจังหวะเดียวกับที่ชุดแต่งงานเปื้อนเลือด มีแสงสีทองแสบตาส่องสว่าง คำอธิษฐานของชายหนุ่มผู้มั่นคงในรัก ตราบลมหายใจสุดท้าย ได้รับการตอบรับจากสวรรค์แล้วชีวิตหลังแต่งงานของหลิวหมิงหยวนในชาตินี้ ไม่มีวันใดที่ไม่สำลักความสุข ผลสืบเนื่องมาจากสามี ผู้ทำตัวไม่ต่างจากยาจกยากไร้ อดอยากปากแห้ง ถึงขั้นต้องลากนางไปกินบนเตียงแทนอาหาร แต่ละมื้อนางเหมือนอาหารที่ถูกกวาดจนเกลี้ยงจาน กระทั่งเศษเล็กเศษน้อยก็ไม่ให้หลงเหลือ กว่าจะได้ยกน้ำชาให้พ่อแม่สามี เวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่วันที่ต้องกลับไปเยี่ยมบ้านตามธรรมเนียมหลังแต่งงาน ซ่งเทียนเหิงพาหลิวหมิงยวนไปยกน้ำชาให้บิดามารดาก่อนออกเดินทางไปบ้านภรรยา เดิมทั้งสองท่านรักและเอ็นดูหลิวหมิงยวนประดุจลูกแท้ๆอยู่แล้ว ยิ่งได้มาเป็นลูกสะใภ้ก็ยิ่งให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ถึงขั้นไม่เห็นบุตรชายอยู่ในสายตา หลิวหมิงยวนแซงทำตาปลอย ฟ้องร้องว่าถูกสามีรังแก ท่านโหกับฮูหยินไม่แม้จะถามไถ่เรื่องราว เอ่ยปากตำหนิ พร้อมคาดโทษบุตรชายทันที ส่งผลให้ความคับแค้นใจที่ถูกกักขังอยู่ใต้ร่างสามีมาหลายวันของหลิวหมิงยวนผ่อนคลายลง จิตใจเบิกบานเสมือนปลาได้น้ำ มีพ่อแม่สามีคอยถือหาง อนาคตจวนซ่องโห ผู้ใดจะเป็นใหญ่ ไม่จำเป็นต้องขบคิดให้มากความ ถนนสายหลักคลาคล่ำไปด้วยผู้คนสัญจรไปมา เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจ มีให้ได้ยินไม่ขาดสาย ร้านรวงตั้งเรียงราย ถนนหนทางกว้างขวาง ให้รถม้าเคลื่อนผ่านไปมาได้อย่างสะดวกสบาย ความเจริญรุ่งเรืองของแคว้นอู๋ ผู้ใดได้พบเห็น เป็นต้องตื่นตาตื่นใจ กระนั้นความคึกคักเหล่านี้กลับไม่มีผลต่อสองสามีภรรยาที่นั่งอยู่ในรถม้า หลิวหมิงยวนตัวอ่อนระทวย สิ้นไร้เรี่ยวแรงอยู่ในอ้อมอกซ่งเทียนเหิง ลมหายใจถูกเขาช่วงชิง ดวงตาหวานหยดปานน้ำผึ้งปิดปรือ หัวสมองขาวโพลน จำต้องยอมรับการลงโทษแสนหวานอย่างเลี่ยงไม่ได้ อาภรณ์ฤดูหนาวหลุดลุ่ยไม่เรียบร้อย สาบเสื้อคายออก ให้ฝ่ามือร้อนลวกได้ล้วงเข้าไปสัมผัสความอวบอิ่มนุ่มนิ่ม ยามมือใหญ่ออกแรงเค้นคลึง ร่างบอบบางราวกิ่งหลิวต้องลมถึงกับสั่นสะท้าน ฝืนประคองสติที่หลงเหลือเพียงน้อยนิด หยุดการกระทำของสามี นางหอบเอาอากาศเข้าปาก หลังจุมพิษอันยาวนานได้รับการถอดถอน ครั้นสติแจ่มชัดจึงตวัดตามองค้อน ไม่น่าเชื่อว่าซ่งเทียนเหิงจะเป็นคนประเภทเจ้าคิดเจ้าแค้น ไม่มีความอดทนอดกลั้น นางทำให้เขาถูกบิดามารดาตำหนิเพียงเล็กน้อย เขาถึงกับทำตัวเป็นคนจิตใจคับแคบ ขึ้นรถม้ายังไม่ทันได้นั่งอย่างมั่นคง ก็จัดการลงโทษนางเสียแล้วซ่งเทียนเหิงไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับสายตาหลิวหมิงยวน จัดสาบเสื้อให้เข้าที่ จากนั้นประสานมือไว้ที่ท้ายทอย เอนตัวพิงผนังรถม้า ผิวปากอย่างอารมณ์ดี เดิมไม่ได้คิดจับนางกินในรถม้าอยู่แล้ว ถูกห้ามปรามย่อมต้องยอมเลิกราแต่โดยดี สถานที่ไม่เอื้ออำนวย เกิดอารมณ์พุ่งสูงยากควบคุม ส่งเสียงไม่เหมาะไม่ควรเล็ดลอดออกไปภายนอก ซื่อจื่อจวนซ่งโหกับฮูหยิน คงได้โด่งดังไปทั่วเมืองหลวงแน่ ผีราคะในตัวเขายังนับว่ารู้ความอยู่ ท่านพี่ ท่านรังแกกันเกินไปแล้ว คิ้วคมเข้มดุจกระบี่เลิกสูง แย้มยิ้มแล้วว่า
ฮูหยินทำให้สามีถูกตำหนิ สามีจึงลงโทษตักเตือน มีจุดใดไม่ถูกต้องหรือ
หลิวหมิงหยวนทำตาขวาง เลือกไม่ต่อปากต่อคำ เพราะรู้ดีว่าตนเองไม่มีวันเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ สองมือเร่งจัดอาภรณ์บนร่างด้วยความฮึดฮัดขัดใจ ข้าไม่พูดกับท่านแล้วซ่งเทียนเหิงหลุดหัวเราะ เห็นหลิวหมิงหยวนอยู่ในสภาพเรียบร้อยแล้ว จึงขยับตัวเข้าไปโอบกอด กดจมูกบนพวงแก้มนาง
เคืองสามีหรือ
หลิวหมิงหยวนไม่ตอบ
เช่นนั้นให้เจ้าลงโทษคืน
กล่าวจบชี้นิ้วที่ปาก หลิวหมิงหยวนแค่นเสียงขึ้นจมูก ปลายตาเหยียดหยัน ช่างเป็นคนเอารัดเอาเปรียบภรรยาได้ทุกสถานการณ์จริงๆ ท่าทางและสายตาของหลิวหมิงหยวน มีหรือที่ซ่งเทียนเหิงจะอ่านไม่ออก
ข้าไม่เคยเอาเปรียบเจ้าฝ่ายเดียว ตลอดเวลาล้วนให้เจ้าเอาเปรียบกับ
คำพูดราบเรียบแสนธรรมดา แต่ความหมายที่ซุกซ่อนนั้นไม่ธรรมดา ใบหน้าหลิวหมิงหยวนร้อนเผาเขินอายต่อภาพที่ผุดขึ้นมาในหัว หากพื้นรถม้ามีรอยแยก นางคงไม่ลังเลที่จะกระโดดลงไป
ซื่อจือ ถึงแล้วขอรับ
ประหนึ่งนักโทษได้รับการอภัยจากสวรรค์ เสียงของหวังมู่ที่ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา คือเครื่องช่วยชีวิตหลิวหมิงยวน นางไม่รอช้าถลันตัวออกจากรถม้าทันที ส่งผลให้คนด้านหลังหัวเราะชอบใจไม่หยุด หลิวหมิงยวนแซงไม่ได้ยิน ส่งมือให้จื่อหรานประคองลงจากรถม้า พอได้ยืนมั่นคง ก็สาวเท้าขึ้นบันไดหิน ไปยังหน้าประตูใหญ่ของจวน ซึ่งมีพ่อบ้านมารอต้อนรับ โดยไม่รั้งรอซ่งเทียนเหิง
คุณหนูรอง ท่านเขย
พ่อบ้านยิ้มคารวะทักทาย จากนั้นผายมือเชื้อเชิญคนทั้งสองเข้าจวน
ท่านโห หูหยิน นายท่านผู้เฒ่าเหอ นายท่านเหอ รวมถึงญาติผู้พี่ทั้งสองของคุณหนูรอง รออยู่ที่ห้องโถงใหญ่นานแล้ว คุณหนูรอง ท่านเขย เชิญ
ความเร็วที่ซ่งเทียนเหิงใช้ตามมาอยู่ข้างกายช่างชวนให้คนตกตะลึง หลิวหมิงหย่วนปลายตา เห็นเขายืนเอามือไพล่หลัง แผ่กลิ่นอายหน้าเกรงขาม ก็ให้รู้สึกหมั่นไส้ ยามอยู่ด้วยกันสองต่อสอง ไม่เห็นเป็นเช่นนี้ ทำตัวออดอ้อนคอเคลียยิ่งกว่าเสี่ยวไปเสียอีก พูดถึงเสี่ยวไปก็พาให้นางฉุนโกรธซ่งเทียนเหิงเพิ่มขึ้นอีกเรื่องนั่นเพราะคืนก่อนมันกระโดดขึ้นเตียงเข้ามาขัดจังหวะเรื่องดีงาม เขาถึงกับเตะสัตว์เลี้ยงแสนรักของนางออกนอกห้อง ยามปกติเรียกพ่อเรียกลูก ยามขัดความสุขเรียกมันว่ามารผจญ ถ้านางเป็นเสี่ยวไปคงใช้กรงเล็บข่วนหน้าบิดาใจร้ายผู้นี้ไปแล้ว มีหรือจะยอมให้อภัย เพียงเพราะอีกฝ่ายเอาอาหารมาล่อ ตะกะทั้งพ่อทั้งลูกจริงๆ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ